ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ผม ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ที่เอารถไถมาไถ ไถกบไถกบเข้าเหง้าต้นยางน้อยนะครับ อันนี้เป็นยางพันสองห้าหนึ่งนะครับ บางคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่นะครับ บ่รู้เนาะอันนี้เป็นยางพันสองห้าหนึ่งปลูกระยะเจ็ดคูณสามนะครับ เนื้อที่ประมาณหกไร่ครับ ก็สิประมาณอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าต้นครับสี่ร้อยห้าสิบ ห้าสิบกว่าต้นนี่แหละครับ ปลูกระยะเจ็ดคูณสามมันก็ตกไร่ละเจ็ด เจ็ดสิบหกต้นเนาะ หลังจากคลิปนั้นนะครับ ผม ก็เลยอยากให้มันต่อเนื่องนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะว่าหลังจากที่ไถไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย อ่า สิบห้า สิบห้ารอบหนึ่งแล้วก็สิบหก แปด แปดอีกรอบหนึ่งนะครับ ล่าสุดหลังจากที่ไถแล้วนะครับ หลังจากที่ไถแล้ว อ่าผมใส่ อ่าปุ๋ยอินทรีย์นำนะครับ ก็คือขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดอ่าท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ อ่าใบ ใบเริ่มสิถอดยอดอ่อนแล้วนะครับ หลังจากผม ถ่ายคลิปก่อนนะหันเนาะเอารถไถมาไถอ่ามามาไถนะช่วงต้นเดือนมิถุนายน นะครับ ต้นเดือนมิถุนาเนาะเห็นบ่หรือว่ามันย้อนแสงอยู่บ่ครับ เออผมเอาขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ เอาขี้ไก่อัดเม็ดอ่ามาประมาณสิบสอบนะครับ อ่าหลังจากไถแล้วผมก็เอามาโรยใส่แถวๆบริเวณทรงพุ่มนะครับ ใบผ่านมาประมาณเดือนเดือนน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เดือนกรกฎานะครับ อ่าวันที่สิบสาม สิบสี่กรกฎาเดือน เดือนประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ใบก็เริ่มถอดยอดแล้วนะครับนะ ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าดีใจอยู่ครับ เพราะว่าก้อนอาหารนะครับ ก้อนอาหารที่ ช่วง ช่วงปีที่แล้วกับต้นปีนะมันมันบ่ถอดยอดเลยนะครับ สวนของผมนี่ ปัญหาก็อย่างผมที่เว้าสู่ฟังแหละครับเว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะเพราะว่าบางคนอาจสิเพิ่งเข้ามานะครับสวนของผมนี่ผมปลูกโดยที่แบบว่าบ่ได้เอารถไถ อ่ารถไถใหญ่นะครับบ่ได้เอารถไถมาพรวนดินเลยนะครับ ก็คือว่าหลังจากใส่มันแล้วผมก็เอาเสียมน่ะ อ่ามา มาขุดหลุมแล้วก็ อ่าปลูกเลยนะครับบ่ได้เอามักจกบ่ได้เอามักจกมาขุดมาหยังเลยนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เวลาเราปลูกน่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วนี่ปีแรกนี่มันมันก็ถอดยอดเขียวดีอยู่ครับ แต่ว่าปีที่สองเข้าปีที่สามนี่ ใบเริ่มสิจังสิเริ่มบ่ผายว่าง่ายบ่ถอดยอดเลย ผมเห็นแล้วผมก็ตกใจใบก็เหลืองๆนะครับ เออผมก็เลย อ่า ตัดสินใจนะครับ ช่วงอย่างที่บอกแหละเดือนอ่าที่แล้วนะครับเดือนมิถุนายนนะผมเอารถไถมาไถ อ่ามาไถกบเข้านะครับ มาไถกบเข้าให้แบบว่า เอ่อรากนะครับรากของต้นยางนี่มันเดินเดินออกมาหาอาหารได้เร็วแน่เพราะว่าคันบ่กบเข้านี่ดินไอ้เก่าๆที่มันรากมันเดินน่ะมันเดินเดินยากนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นยาง จากที่ผมสังเกตนะครับเฮ็ดให้ต้นยางนี่ มันจังนะครับ มันจังมันมันอยากแก่นๆนะครับ เออแต่หลังจากที่ไถนะไถแล้วก็ผมใส่ปุ๋ย อ่าสองเทื่อแล้วแล้วก็มาใส่อ่าใส่ อ่าปุ๋ยอ่าอินทรีย์นะครับก็คือขี้ไก่อัดเม็ดนะครับสิบกระสอบเนี่ยใส่แบบหนักๆแน่นะครับ นี่ก็รู้สึกว่าใบนะครับใบเริ่มแตกยอดใบผายแน่ใบเริ่มใหญ่แน่เขียวขึ้นนะครับเห็นเห็นเห็นผลชัดเจนเลยนะครับก็คือว่ารู้สึกว่า อ่าใบมันเริ่มสีเขียวแล้วก็ถอดยอดขึ้นแล้วก็ เอ่อความชัดเจนก็คือว่า นะครับ ยอดมันสิถอดยาวแน่นะครับ เออปีที่แล้วนี่ใบสิถอดแบบสั้นๆเออคล้ายๆมัน ขาดสารอาหารหรือว่ารากมันหากิน หากินอาหารยากประมาณนี้แหละครับเออ นี่ครับก็มื้อนี้ก็มาเบิ่งก็รู้สึกว่าชื่นใจอยู่ แต่คันอยากให้ดีนะครับผมก็อยากแนะนำอยู่สำหรับเอ่อ คนที่แบบว่าเจออาการลักษณะของผมนี่หรือว่า เพิ่งปลูกได้ประมาณ อ่าปี อ่าปีหนึ่งปีสองปีสามนี่นะครับเออคันคันอยากใส่ก็ให้เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีนำเด้อครับอย่าอย่าใส่แต่เคมีอย่างเดียวนะครับเพราะว่าคันใส่แต่เคมีอย่างเดียวนี่ อ่ามันก็เฮ็ดให้ดินมันสิ คล้ายๆดินมันสิ สิแข็งสิบ่ร่วนบ่ซุยนะครับเออรากมันรากของต้นยางน่ะมันสิไป อ่าหากินลำบากหรือว่ามันมันเดินเดินหาอาหารหา เอ่อ อาหารแต่รอบๆทรงพุ่มน่ะมันสิออกไป ไปยากแน่นะครับเออคันดินมันร่วนมันซุยนี่รากมันก็เดินได้ง่ายนะครับเออมันก็สิสร้างลำต้นสร้างใบนะครับผมสังเกตอ่าเห็นของสวนของ อ่าญาติที่เพิ่นปลูกปีเดียวกันนะครับสามปีสามปีนี้เนาะ เออเพิ่น อ่าใส่เคมีแล้วแล้วก็บัดนี้ก็ เอ่อมาใส่นะครับขี้ไก่นะครับขี้ไก่กระสอบนะกระสอบละประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทนี่ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ อ่าเพิ่นก็เอามาหว่านนะครับมาหว่านใส่ทรงพุ่มแหละแต่ไถกบเลยนี่อันนี้สิถือว่าดีเลยเพราะว่าอ่าปุ๋ยอินทรีย์นะคันเวลามันมันกบมันกบเอาดินกบแล้ว อ่าหากมันหากต้นยางนะมันมันสิเดินเดินมามากินมาดูดสารอาหารจากอ่า อ่าขี้ไก่เลยนะครับแบบแบบนี้ถือจังคิดว่าสิดีกว่าที่แบบว่าอ่ากบและไถแล้วจังมาใส่นะครับเออ อันนี้ก็อยากแนะนำอยู่แต่ว่าของผมนี่ อ่าช่วงนั่นนะ ขี้ไก่ขี้ไก่ขี้แกบนะ อ่าที่เป็นกระสอบกระสอบละประมาณยี่สิบกว่าบาทนะช่วงนั้นเขาเจ้าบ่มีส่งแล้วผมก็เลยหาบ่ได้นะครับผมก็เลยเอา อ่าเป็นขี้ไก่อ่าอัดเม็ดแทนนะครับเอามาใส่ที่หลังหลังจากไถแล้วนะครับมันมันก็ได้ผลอยู่แต่ว่าบ่กับบ่คักปานใดนะครับพี่น้องแต่ว่าคันอยากให้คักก็คืออย่างที่ผมบอกแหละเออเฮาเอามาหว่านก่อนนะครับเอาขี้แกบขี้ไก่นะ นะครับอ่ามาหว่านแถวทรงพุ่มนี่บัดนี้แล้วก็ไถกบเลยนะครับเออไถกบเลยบัดนี้มันก็รากของต้นยางนี่มันก็สิออกไปหา อ่าหาอาหารได้รวดเร็วเพราะว่าอ่าดินใหม่มันกบอ่ามันกบ อ่ามันกบขี้ไก่นะครับมันกบขี้ไก่ขี้แกบหรือว่ากบปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์นี่คันเวลามันกบแล้วมันสิอ่าทำงานดีกว่าที่แบบว่า อ่าเฮาหว่านไปซื่อๆนะครับอืม อันนี้ก็อยากแนะนำสำหรับคนที่ อ่ มีปัญหานะครับมีปัญหาในในเรื่องของต้นยางมันบ่บ่ถอดยอดนะครับเออต้นยางรู้สึกว่ามันสิแคะสิแก่นหรือว่าสำหรับบางคนที่อยากบำรุงให้มันดีๆก็อย่างที่ผมเว้าแหละครับเออเฮาเอาปุ๋ยอินอ่าปุ๋ยเคมีแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยอ่าอินทรีย์แล้วก็ไถกบนะครับมันสิ อ่าดีต้นต้นยาง มากๆเลยสำหรับยางที่เฮาเริ่มปลูกใหม่หนึ่งปีสองปีสามปีนี่ท่านสิดูแลก็ให้ดูแลช่วงนี้แหละครับเพราะว่ามันสิเป็นช่วงที่ เอ่อใหญ่เสมอกันได้แต่ว่าขั้นหลังจากที่มันใหญ่เอ่อ ใหญ่ไปกว่านี้ประมาณห้าปีหกปีแล้วมันสิบ่ทันกันนะครับนี่คือยางต้นนี่มันก็อาจสิทันกันอยู่นะครับเออช่วงนี้มันก็ปีที่สองปีที่สามเนาะ เอ่อขั้นช่วงนี้มันมันก็ยังพอทันกันอยู่แต่ว่าขั้นหลังจาก เอ่อหันไปแล้วนะครับต้นใหญ่มันสิกลืนต้นน้อยเนาะ เออตอนนี้ผมก็พยายามเร่งต้นน้อยให้มันทันกับต้นใหญ่อยู่เนาะ เอ่อเฮ็ดแล้วก็ชื่นใจครับพี่น้องเพราะว่า เฮาแบบ มีความหวังอะนะครับ เอออยู่อยู่แบบมีความหวังมันก็เอ่อรู้สึกว่า อิ่มในใจนะครับอิ่มในใจ เออเพราะว่าประมาณหกเจ็ดปีข้างหน้าเฮาก็ สิบ่ง่ายก็สิมีรายได้จากสวนยางที่เฮาลงทุนไปแล้วนะครับ อืมแต่ว่าคันเฮาอยู่แบบบ่มีความหวังนี่อยู่ไปเรื่อยๆนะครับอยู่ไปเรื่อยๆมันก็ เอ่อว่าง่ายคืออายุเฮาน่ะ มันก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับเออตอนนี้ผมก็สี่สิบกว่าแล้ว ผมก็ยังคิดอยู่นะครับโอ้ยเสียดายบ่ได้ปลูกแต่สมัยตะกี้นะครับถ้าแม่นเฮาปลูกแต่สมัยสามสิบกว่าๆนี่ป่านนี้ก็คือสิใหญ่เบิดแล้วนะครับเออแต่ว่าโตที่มันใหญ่แล้วผมก็มีอยู่แต่ว่ามันก็บ่หลายปานใดนะครับประมาณแค่แปดไร่นะครับอันนี้ผมก็ปลูกเสริมไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคันเฮาเริ่มต้นตั้งแต่เฮาอายุน้อยนี่นะครับเฮาอายุประมาณสี่สิบกว่าเฮาก็ได้กรีดแล้วนะครับอ่าฉะนั้นไผนะครับ คืออยากลงทุนคืออยากเฮ็ดนะครับคันอ่าเริ่มต้นที่เฮาอายุบ่ทันหลายก็ดีนะครับอยู่แบบมีความหวังดีกว่าอยู่แบบไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากาลเวลานี่มันดึงคืนบ่ได้เด้อพี่น้องเว้าแล้วก็เว้าอีกนะครับเพราะว่าคันอายุเฮาเริ่มอายุหลายๆไปแล้วนี่ เออสังขารเฮานี่มันบ่แน่บ่นอนนะครับช่วงประมาณสามสี่สิบ สี่เอ่อสามสิบสี่สิบนี่กำลังเฮานี่มีหลายพี่น้องเออแต่ว่าบัดอ่าคือผมนี่ตอนนี้ก็สี่สิบ สี่สิบหกแล้วบางเทื่อก็ รู้สึกว่า อยากเป็นก็เป็นขึ้นมาเลยอันโรคปวดหัวอันโรคปวดหัวใจ เออหรือว่าปวดท้องนี่ ก็บ่รู้สาเหตุคือกันบางเทื่อก็กำลังก็ตกไปซื่อๆนี่นะครับโดยที่บ่รู้สาเหตุ อันนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บก็สี่สิบกว่าก็เริ่มสิเข้ามาแค่วเอ่อเข้ามาโดยที่เฮาบ่รู้ตัวนะครับฉะนั้น อ่าไผอายุยังเล็กยังน้อยก็คันสิเริ่มต้นก็ฟ้าวเฮ็ดนะครับเออเพราะว่าคันห้าสิบไปแล้วมันอาจสิคิดได้ห้าสิบหกสิบไปแล้วมันอาจสิคิดได้แต่ว่ามันกำลังเฮานี่สิเฮ็ดบ่ได้นะครับพี่น้อง อ่าผมก็อยากอ่าถ่ายทอดให้พี่น้องนะครับอ่าที่มีความสนใจในการปลูกยางนะครับมาเบิ่งนะครับและก็เป็นแง่คิดสำหรับคนที่อ่าคิดว่าสิปลูกหรือบ่ปลูกดีนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้อ ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ